ที่ผมไปกราบแต่ละรูปล้วนแล้วแต่ให้คติสอนธรรมให้กำลังใจในการเผยแผ่พระศาสนา ตำหนิตีติงตามธรรมในสิ่งไหนที่ผมยังทำไม่ถูกต้องท่านเมตตาตำหนิผมในเรื่องนั้นแล้วผมน้อมรับการตำหนินั้นมาปรับปรุงแก้ไข และท่านให้กำลังจิตกำลังใจในการจรรโลงพระศาสนานี้ต่อไป ท่านเป็นพระท่านทำได้อย่างพระภิกษุเหล่านี้หรือเปล่าครับ ท่านบอกว่าพระเหล่านี้จะทำอะไรได้นี่ไงครับ ท่านเมตตาให้ธรรมะ ท่านเมตตาชี้โทษ ท่านเมตตาบอกกล่าวบอกสอนเตือนสติผมด้วยความเมตตา ท่านทำหรือเปล่าครับ ไม่ได้ทำ แต่ท่านกลับอิจฉาริษยา ไม่เข้าใจธรรมะของพระศาสดาเป็นถึงปธเก้า ใช้คำว่าพระเหล่านั้นจักทำอะไรให้ได้เล่า นี่คือไม่รู้จักธรรม ทำไมผมจะไม่รู้จักธรรมครับการที่ผมถ้าท่านบอกว่าผมมีความเห็นผิดแล้วผมเดินไปหาพระภิกษุ โดยไปได้ยินได้ฟังธรรมจากท่านนั่นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเพราะรู้จักหาผู้ที่เป็นทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐพชนะเพื่อขัดเกลากิเลสตัวผมเอง จะเรียกว่าท่านเหล่านั้นไม่ช่วยผมได้ยังไงแล้วการที่ผมเดินทางหาพระภิกษุสงฆ์เพื่อขัดเกลากิเลสตัวเอง จะไม่เรียกว่ารู้จักธรรมได้ยังไง นี่แหละครับเรียกว่ารู้จักธรรมเพราะรู้จักเข้าไปหาครูบาอาจารย์เพื่อให้ท่านแนะนำบอกกล่าวตักเตือนบอกสอน ต่อหน้า แต่ท่านผมไม่ได้เข้าไปกราบเพราะผมไม่รู้สึกศรัทธาท่านแม้แต่ ชั่วองคุลีเดียว ผมเลยไม่ได้เข้าไปกราบท่านครับ ท่านอิจฉาพระภิกษุเหล่านี้ใช่ไหมครับที่ผมไม่ได้เข้าไปกราบท่านไม่ได้เข้าเอาเงินไปถวายท่านไม่ได้เอาเงินไปทำประโยชน์กับท่านโดยตรง ท่านเลยรู้สึกอิจฉาริษยาพระภิกษุเหล่านั้นใช่หรือไม่ครับผมตั้งคำถาม ทำไฉนหนอการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพรุงปรากฏแก่เธอได้การที่ผมเข้าไปหาพระภิกษุเหล่านั้นเพื่อกระทำนิพพานให้แจ้งโดยการไปได้ยินได้ฟังคำแนะนำบอกสอนจากพระภิกษุเหล่านั้น คือพระอาจารย์พยอมคือพระอาจารย์สมทบคือหลวงตาสิ้นคิด ซึ่งพระภิกษุเหล่านี้ล้วนเป็นผู้มีคุณูปการต่อแผ่นดินต่อพระศาสนา ผมจึงเข้าไปกราบครับผมมองว่าท่านเหล่านี้จะสามารถขัดเกลากิเลสผมได้แต่ผมไม่เห็นว่าท่านจะสามารถขัดเกลากิเลสผมได้ผมจึงไม่เข้าไปกราบท่าน โลกนี้คือการละครใช่ครับ ผมเห็นละครตัวอย่างละครเรื่องนี้อย่างชัดเจน ว่าท่านกำลังแสดงละครเรื่องอะไรอยู่ คนเขามองออกครับ ว่าความอิจฉาริษยาของละครเรื่องนี้มันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ผมกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ผมตาสว่าง ที่ทำให้ผมคิดถูกต้องแล้วว่าผมไม่มีจิตใจสักนิดเดียวที่จะเข้าไปกราบพระอย่างท่าน ผมเข้าใจแล้วครับว่าพระที่ดีเป็นอย่างไรพระที่ไม่ดีเป็นอย่างไร ผมเข้าใจวันนี้เลยครับว่าเป็นอย่างไร ผมเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ แล้วทุกวันนี้นะครับมีคนด่าผมว่าผมเป็นใบลานเปล่าผมเป็นใบลานเปล่าครับทุกคนด่าผมทุกวันนี้ ว่าคนตื่นธรรมเป็นเถนใบลานเปล่าเป็นคนใบลานเปล่าศึกษาแต่ไม่ปฏิบัติวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับผมที่ผ่านมาคนด่าผมผมไม่ค่อยเข้าใจเลยครับว่าคำว่าใบลานเปล่าแปลว่าอะไรวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าคำว่าใบลานเปล่าแปลว่าอะไร ศึกษามีความรู้จนได้ปธเก้าแต่ไม่สามารถนำไปปฏิบัติตนได้นั่งค่อนแขวะฆราวาสที่สอนธรรม แทนที่จะมีความเมตตาตักเตือนเขาด้วยความเมตตา เมื่อวานนี้ผมได้ฟังพระอาจารย์สมทบพูดว่า พระอาจารย์สมทบท่านพูดว่าถ้าพระเนี่ยออกมาสนับสนุนส่งเสริมหรือโทรไปเตือนฆราวาสญาติโยม ท่านบอกว่าอย่างโยมเบียร์เนี่ยอย่างโยมอาจารย์เบียร์เนี่ยโดนขนาดนี้เนี่ยพระไม่เห็นด้วยเนี่ยควรจะทักไปหาโยมอาจารย์เบียร์ ควรจะ บอกโยมอาจารย์เบียร์บอกไปหาลูกศิษย์ก็ได้ให้ไปบอกฝากไปบอกก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอามาโพสต์ในโลกโซเชียล คำถามครับท่าน ท่านไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอหรือไม่มีวินิจฉัยเพียงพอ ในการที่จะพิจารณาใคร่ควรเลยเหรอครับว่าสิ่งใดควรกล่าวสิ่งใดไม่ควรกล่าว การที่ท่านโพสต์ค่อนแขวะใครคนใดคนหนึ่งในโลกโซเชียล ด้วยการเขียนข้อความ โดยที่ผม ไม่ได้ยินดีในการรับคำตำหนินั้นเพราะมันไม่ถึงผมโดยตรง มันเรียกว่าการนินทาว่าร้ายมันเรียกว่าการใส่ร้ายป้ายสีมันเรียกว่าการดูถูกเหยียดหยาม ท่านศึกษาธรรมจบสูงสุดของประเทศในศาสนาประเทศเรา แต่กลับไม่มีวุฒิภาวะในหลักการปฏิบัติให้ตัวเองขูดเกลากิเลสตัวเอง ธรรมเหล่านั้นที่ท่านจบปธเก้ามาไม่สามารถนำไปปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่สามารถระงับยับยั้งจิตใจตัวเองในการอิจฉาริษยาและข่มความอิจฉาริษยานั้นได้ นั่นมันแสดงให้เห็นว่าตำรับตำราที่ท่านศึกษาจนถึงระดับสุดระดับสูงสุดของปธเก้าไม่สามารถกดกิเลสตัณหาในใจท่านได้เลย ไม่สามารถกดมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายหรือความอิจฉาริษยาในใจท่านได้เลย พระไตรปิฎกตั้งสี่สิบห้าเล่มหรือเก้าสิบเอ็ดเล่มที่ท่านศึกษามา กดใจท่านไม่ได้เลยเหรอครับ ผมถามแค่นี้เลยครับผมยังไม่เคยโพสต์ถึงท่านไม่เคยเขียนข้อความถึงท่านไม่เคยด่าทอต่อว่าแม้แต่ใครก็ไม่มีในเพจ เฟซบุ๊ก ของผมสักข้อความที่ค่อนแขวะด่าทอต่อว่าพระภิกษุสงฆ์หรือฆราวาสผู้สอนธรรมด้วยกันผมยังไม่เคยทำแม้แต่อย่างเดียวผมศีลแปดครับ ท่านศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบวกกับมีความรู้ความสามารถเป็นถึงปธเก้า สิ่งเหล่านี้ที่เป็นกิเลสตัณหาเป็นความชั่วความเลวในสังคมที่เขาแม้แต่ฆราวาสเขายังมองว่าเป็นความชั่วความเลวแต่ท่านกลับหยิบความชั่วความเลวแบบนี้มาทำผมไม่ได้ด่าท่านชั่วท่านเลวนะครับผมด่าความชั่วความเลว ว่าท่านหยิบเอาความเลวความชั่วนี้มาทำ ฆราวาสเขายังมองเลยครับว่าการโพสต์ด่ากันไปด่ากันมาค่อนแขวะกันไปค่อนแขวะกันมาเป็นความเลวทรามต่ำช้าในโลก แต่ท่านกลับหยิบเอาความเลวทรามต่ำช้าแบบนี้ในโลกมาทำในออนไลน์ ผมงงมากเลยครับว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น ท่านเป็นพระควรเป็นแบบอย่างเป็นเนื้อนาบุญแก่โลก ท่านกลับไม่ยอมทำตัวอยู่ในฐานะของพระภิกษุสงฆ์ผู้มีความเมตตาสงสารโลกสัตว์โลกที่เป็นไปตามกรรมกับค่อนแขวะฆราวาสผู้สอนธรรม ผมเข้าไปทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผมเลี่ยรายเงินช่วยที่ดินพระพยอม ท่านทราบไหมครับว่าตอนนี้ผมได้เงินประมาณกี่บาท ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ ท่านทำประโยชน์อะไรบ้างครับ ผมอยากทราบแค่นี้เลยครับ ท่านอาจจะทำประโยชน์ในมหาลัยในมหาลัยสงฆ์อะไรก็แล้วแต่ดีครับอนุโมทนาสาธุด้วย ผมเห็นท่านทำประโยชน์ต่อพระศาสนาผมยังอนุโมทนาสาธุกับท่านเลยครับแต่ผมทำประโยชน์กับพระศาสนาท่านกลับค่อนแขวะ มหัศจรรย์โดยแท้ครับพระในยุคปัจจุบันทำไมถึงเป็นแบบนี้กันไปได้ ท่านเข้าไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้างก็ได้นะครับ เผื่อให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนท่านบ้าง อย่าเพียงแต่อ่านตำรับตำราอย่าเพียงแต่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองเป็นปธเก้า แล้วไม่ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ควรนะครับควรจะไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์แบบที่ผมทำบ้างก็ดีนะครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับในการเข้าไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เมตตาผมมากในการสอนธรรมะผมอยู่ตลอดหนึ่งชั่วโมงเลยครับ ทุกรูปเลยครับที่ผมเข้าไปหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงท่านสอนผมดีมากเลยครับท่านสอนว่าอันนี้แรงไปเบาลงได้เบานะอันนี้เป็นกิเลสตัณหานะท่านสอนผมดีมากเลยครับท่านควรไปกราบแบบที่ผมไปผมทำเป็นแบบอย่างแล้วนะครับผมกราบอาราธนานิมนต์ท่านนะครับ